ใกล้จะถึงอยู่แล้วเป็นไรเนี่ย ดูก็ดูไม่เป็นด้วยอ่ะ เฮ้ยวิน อ้าวดีม
อ๋อคุณหญิง รถเสียแล้วครับ
ใช่
แล้วมันเป็นอะไรครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมลองเช็คอาการเบื้องต้นดูก่อน
เช็คได้จริงเหรอ
ได้ครับ
ขอบใจนะ
ครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวคุณหญิงลองสตาร์ทดูได้เลยนะครับแค่ขั้วแบตมันหลุด
ได้
ครับ
อุ๊ยสตาร์ทติดแล้วดีมขอบใจมากนะ
ครับ โอเค
ไว้มีโอกาสเราคงได้เจอกันนะ อุ้ยซ่อมรถเก่งกันนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบใจมากนะ
ครับผม
ไปละ
ครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดิฉันถึงแล้วนะคะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยอะค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ดิฉันมารอตรงที่ที่คุณจะดูที่ดินแล้วนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณปัดใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ แกรู้ชื่อฉันได้ไงอะ มิจฉาชีพปะเนี่ย
ผมดีมที่โทรหาคุณเมื่อกี้ไงครับ
จะบ้าเหรอ ฉันโทรหาลูกค้าที่มาดูที่ดิน คนอย่างฉันเนี่ยนะ จะโทรหาวินกระจอกอย่างแกอะ ตื่นตื่นได้แล้ว
ก็ ผมนี่แหละครับ ที่จะมาซื้อที่ดินกับคุณนะ
ขี้โมอ่ะ สัตว์และลูกอย่างแกเนี่ยนะ จะมาซื้อที่ดิน10 กว่าล้าน หัดส่องกระจกบ้างนะ ว่าสภาพอย่างแกเนี่ย มันทุเรศมากแค่ไหน แกเก็บเศษเงิน5 บาท10 บาทของแกไว้เถอะ เอาไว้ซื้อข้าวสารกรอกหม้อดีกว่ามั้ง จะไปไหนก็ไปไป
เดี๋ยวคุณเป็นตัวแทนมาจากบริษัทไลออนอสังหาใช่ไหมครับ
เฮ้ยอย่ามาชี้ฉันนะ ใช่
คุณใช่คนที่คุณหญิงส่งมาไหมครับ
ใช่ แกรู้ข้อมูลพวกนี้ได้ไงอะ มิจฉาชีพปะเนี่ย ฉันจะแจ้งตำรวจ แกต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวใจเย็นก่อนคุณเชื่อผมสิ คุณใจเย็นก่อน
คุณหญิงมาแล้วแกโดนแน่
ดีม
สวัสดีครับคุณหญิง
โดนแน่ สวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างแล้วที่ตรงนี้ถูกใจไหมอ่ะ มีทางเข้าออกได้สองทางเลยนะ ไปดูมายัง
ยังไม่ได้ดูเลยครับ ก็ คุณปัดเขาจะไล่ผมกลับอย่างเดียวเลย
เอ้าปัดทำไมเธอไล่ลูกค้าล่ะ
ผู้จัดการคะ ไอ้วินเนี่ยมันมาคนเดียวอะค่ะไม่เห็นว่าพาลูกค้าคนไหนมาเลย ผู้จัดการดูสิคะมันแต่งตัวอย่างเงี้ย ลูกค้าของเราจะนั่งวินมาเหรอคะอี
ปัดหยุดได้แล้ว เธอหยุดทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ได้แล้ว ลูกค้าของเราจะแต่งตัวแบบไหนหรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เขา เธอไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครทั้งนั้นแหละ
แต่
ก็คนที่ขับวินคนนี้เนี่ยแหละที่จะมาซื้อที่ของเรา
ไม่จริงอะ
เป็นไงมั่งอ่ะ
กำลังเช็คอยู่ครับผม
เออดีมได้ข่าวว่าถูกหวย30 ล้านไม่ใช่เหรอ
<laughs>
นี่อย่าบอกนะว่าเป็นแค่ข่าวลือเห็นยังขับวินอยู่เนี่ย
ถูกหวยจริงๆครับ แต่จะให้ผมนั่งๆนอนๆอยู่บ้านอ่ะมัน ไม่ชินนะครับเพราะว่าปกติผมทำงานทุกวัน
แหมขยันจริงๆเลยนะ แล้วนี่ไม่คิดจะทำอะไรให้มันงอกเงยไปมากกว่านี้เลยเหรอ
ก็ คิดนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังมองหาที่อยู่อะว่าจะทำอู่ซ่อมรถกับคาแคร์
ก็ดีนะถ้าเกิดว่าเธอได้ทำเลดีๆธุรกิจไปได้สวยเลยนะ
อืมอืม ก็ ระหว่างที่รอนี่แหละครับหาที่ไปเรื่อยๆแล้วก็ขับวินไปก่อนเผื่อเจอทำเลถูกใจครับ อ่ะคุณหญิงลองสตาร์ทได้เลยครับ ลองดูครับ แค่ขั้วแบตมันหลุด
ได้
ครับ
อุ๊ยสตาร์ทติดแล้วดีมขอบใจมากนะ
ครับ โอเค
ขอให้ดีมเจอทำเลที่ถูกใจไวๆนะ
ขอบคุณครับ
นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันน่ะเป็นผู้จัดการอยู่ในบริษัทซื้อขายที่ดินนะ
เออจริงด้วยนี่ครับ
เดี๋ยวฉันจะแนะนำทำเลดีๆให้แต่ราคาอาจจะสูงหน่อยนะแต่ฉัน confirm ว่าที่สวย
อืม
อาจจะถูกใจเธอก็ได้นะ
อืม สนใจครับสนใจ
เบอร์เธอเบอร์อะไรอ่ะจะได้โทรหา
อ๋อ09
ไว้มีโอกาสเราคงได้เจอกันนะ
ครับ
อุ้ยซ่อมรถเก่งกันนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบใจมากนะ
ครับผม
ไปละ
ครับ
เดือนนี้ฉันจะไม่จ่ายค่านายหน้าให้เธอทั้งหมด รวมถึงวันนี้ที่เธอจะได้อีกเป็นหมื่นด้วย
10,000เลยเหรอ เออ คุณผู้จัดการคะ เดี๋ยวปัดเนี่ยจะพาคุณดีมเดินดูรอบๆเองค่ะ
ไม่ต้อง ครับ คุณหญิงครับ ผมรบกวนคุณหญิงพาผมไปดูที่รอบๆได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณเท่าแก่น้อย ปัดเธอกลับออฟฟิศไปได้แล้วและฉันก็จะสั่งพักงานเธอเดือนหนึ่ง
ไม่นะคะคุณผู้จัดการ คุณดีมเดี๋ยว ปัดพาคุณไปดูที่ก็ได้นะคะ ฉันสามารถแนะนำรายละเอียดให้คุณได้นะคะคุณดีมคุณผู้จัดการคะ
เชิญค่ะ
ฉันอธิบายได้นะคะฉันขอโทษค่ะ คุณผู้จัดการคะ
อุ๊ย9 โมงแล้ว เดี๋ยวเทรนเนอร์รอ นี่
ครับ
เดี๋ยวไปส่งฉันที่ฟิตเนสปากซอยหน่อยนะ
วันนี้มีประชุมที่ฟิตเนสแต่เช้าเลยเหรอครับ
แกจะบ้าเหรอ ฟิตเนสเขามีไว้ออกกำลังกาย ใครเขาไปประชุมกัน
อ้าวไม่ได้ไปประชุมหรอกเหรอครับ
ซื้อบื้อแล้วยังทำตัวสู่รู้อีก
อ๋อ ก็ผมเห็นว่าเป็นเวลางานนะครับก็เลยสงสัยว่าไปทำอะไร
หุบปากไปเลย ไม่ใช่หน้าที่ของแก ไป ขับรถไปส่งฉันที่หน้าปากซอยหน่อย
ครับครับครับ
นี่ แล้วรอฉันด้วยแล้วกัน ฉันเล่นแค่ชั่วโมงเดียว เอ้า เปิดประตูรถให้ฉันด้วยสิ เฮ้ย มีเรื่อง
ขอโทษครับ
ช่วยยกของให้มันมีเรี่ยวมีแรงหน่อยได้ไหม ข้าวของฉันหล่นหมดแล้ว
แรงมันก็น้อยเหมือนสมองมันนั่นแหละ จะไปเอาอะไรเกศักดิ์
พวกเธอสองคนก็เกินไป พูดจาดีๆกับศักดิ์เขาก็ได้ เขาอุตส่าห์มาช่วยยกของให้
ก็หน้าที่มันอยู่แล้วปะ วันๆไม่เห็นทำอะไร ขับรถอย่างเดียวสบายจะตาย
นี่ฟิล์ม เธอเนี่ยปกป้องมันหลายครั้งละ เธอเป็นแฟนกับมันเหรอ
ไม่ใช่ ฉันก็แค่เห็นว่าเขาเป็นพนักงานเหมือนเรา ไม่เห็นต้องจิกใช้เขาขนาดนั้นเลย
นี่ฟิล์ม ฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังนะ ไอ้ศักดิ์อะมันเป็นแค่คนขับรถ เธออย่าลดตัวลงไปคุยกับมันนักเลย
นั่นน่ะสิ ฉันน่ะเห็นเธอแอบคุยกับมันบ่อยๆ ถามจริง มันแอบจีบเธอเหรอ
จะบ้าเหรอ ฉันก็แค่คุยในฐานะที่เราทำงานที่เดียวกัน แค่นั้นเอง
อืม ให้มันจริงอย่างที่เธอพูดแล้วกัน หวังว่าเธอคงไม่ใฝ่ต่ำลงไปชอบคนขับรถหรอกนะ
แหม มันก็ไม่แน่นะโม ฟิล์มเขาอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ ไอ้ศักดิ์อีก2 ชั่วโมงให้กลับมารับนะ
ทำไมล่ะครับ อีก2 ชั่วโมงให้กลับมารับนี่กว่าจะถึงออฟฟิศก็บ่าย 3เลยนะครับ
ทำไม ฉันจะกลับตอนไหนมันก็เรื่องของฉัน และอย่าเสอะมารู้ดีนะ อย่าปากมาก
ครับ เดี๋ยวยกให้ครับ ครับคุณฟิล์มขึ้นไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมยกแฟ้มตามขึ้นไปส่งให้
อ๋อ ขอบใจนะ
ระวัง ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ระหว่างที่ผมรอคุณฟิล์มไปประชุมเนี่ย ผมขออนุญาตไปซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้คุณพึ่งนะครับ ผมประมาณการไปแล้วน่าจะทันเวลากลับมารับคุณฟิล์มครับ จะได้ไม่ปล่อยเวลาไปเปล่าๆอะครับ
ได้สิ อืมว่าแต่ถามจริง เธอเรียนจบอะไรมาเนี่ย บางครั้งทำไมฉันรู้สึกว่า เธอเป็นคนมีความรู้แล้วก็ มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะ
อ๋อคือผมเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีมาครับ
อืม ถึงว่าเธอดูดีกว่าคนขับรถทั่วๆไป แล้วทำไมมาเป็นคนขับรถล่ะ
อ๋อ ผมก็หาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับ ผมว่า อาชีพนี้มันก็โอเคนะครับ มันมีเวลางานชัดเจน หลังเลิกงานน่ะ ผมก็มีเวลาว่างอ่านหนังสือ แล้วก็มีเวลาทบทวนตัวเองว่าระหว่างวันเนี่ยผมเจออะไรมาบ้าง
โอ้โห เธอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลย อีกหน่อยเราก็คงไม่ได้ทำงานที่เดียวกันแล้วสิ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เอา ก็เธอมีความคิดความอ่านขนาดเนี้ย แบบนี้เรียนจบแล้วก็คงหางานดีๆทำไม่ยากสินะ
ขอบคุณนะครับที่ลดตัวลงมาคุยด้วย แล้วก็ไม่รังเกียจอาชีพคนขับรถอย่างผมอะ
โถ จะทำงานตำแหน่งไหนก็คนเหมือนกัน ไม่เห็นต้องแบ่งแยกเลย
ครับ
อืม งั้นเดี๋ยวฉันไปประชุมก่อนนะ
ครับ
ที่ฉันเชิญพวกคุณมาประชุมในวันนี้ ก็เพราะว่าจะแนะนำหุ้นส่วนให้ทุกคนได้รู้จัก
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันน่ะจะมีหุ้นส่วนใหม่ไฟแรง มาช่วยบริหารงานที่นี่ไง
ก็ดีนะครับ ผมว่าบางทีคนรุ่นใหม่ น่าจะมีอะไรใหม่ๆ ให้ลูกน้องได้ตื่นเต้นครับ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อวางแฟ้มไว้ตรงนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณศักดิ์
ครับ
เมื่อกี้คุณเพิ่งเรียกว่าอะไรนะคะ
ก็คุณศักดิ์ไงหุ้นส่วนใหญ่ของที่นี่
คุณพึ่งนี่ขี้เล่นนะครับ
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะฉันพูดจริงๆ คุณสองคนเนี่ยต้องรู้จักปรับตัวนะ ฉันเข้าใจนะว่ามันยาก การที่อยู่ดีๆ เราต้องมาเป็นลูกน้องคนขับรถ คุณศักดิ์เขาจบด้านไอทีมาน่ะ เหมาะที่จะมาช่วย บริหารงานเกี่ยวกับสินค้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะครับ พอดีว่าพ่อแม่ผมขายที่ได้ครับ ผมก็เลยคิดว่า น่าจะเอาเงินมาต่อยอดทำอะไรสักอย่าง ผมทราบมาว่าคุณเพื่อนอยากมีหุ้นส่วนนะครับ ผมก็เลยสนใจซื้อหุ้นส่วนนะครับ พวกคุณจะเรียกผมว่า ไอ้ศักดิ์เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ผมขับรถพาพวกคุณไปอู้งานตามร้านอาหาร กับไปส่งที่ฟิตเนส ผมคงไม่สะดวกหรอกนะครับ
ถึงว่าทำงานไม่เคยเสร็จทัน โบนัสสิ้นปีก็ฝันกลางวันไปก่อนนะ
เออเออดิฉันขอโทษนะคะ คือดิฉันแค่อยากไปรีแลกซ์แค่นั้นเองอะค่ะ
เออใช่ครับใช่ครับ พวกเราทำงานเครียดมาก มันก็ต้องมีบ้างนะครับ
จริงๆค่ะ จะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
คุณฟิล์มครับ
ค่ะ คุณศักดิ์
เรียกศักดิ์เฉยๆก็ได้ครับ ตอนนี้ ผมไม่ต้องไปทำงานที่อื่นแล้วนะ